ยายเป็นกำลังใจให้ทหารที่รบอยู่ชายแดนนะคะ
โอ้รักเมืองไทย
รักเมืองไทยช
ชู
ูชาติไทยทนุบำรุง
ชาติไทยทนุบำรุง
ให้รุ่งเรืองสมเป็นเมืองของไทย เราชาวไทยเกิดเป็นไทยตายก็ไทยไม่เคยอ่อนน้อมเราไม่ยอมแพ้ใคร
เราชาวไทย
ศัตรูใจกล้ามาแต่ทิศใด ใครข่มเหงไทยคงจะได้เห็นดี
ได้เห็นดีสู้สู้
เออ
สู้สู้
เออ
สู้สู้ยายบอกสู้สู้
สู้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 
สู้สู้
เออ
ยิ้มหน่อยยิ้มให้ทหารหน่อยยิ้มให้ลูกหลานทหารหน่อยบอกยายเป็นกำลังใจให้นะคะ
ยายเป็นกำลังใจให้นะคะ
อืมขอให้ลูกหลานทหารปลอดภัย
ขอถ้าให้ทหารไทยปลอดภัย
มีชัยชนะ
มีชัยชนะ
ชัยโย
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 ชัยโยชัยยะ
ชัยโยชัยยะ
ชัย
ชัยชนะตลอดปลอดภัยชัยโย
ชัยโย
โอ้
วันนี้ยายก็ดีขึ้นแล้วนะคะหลังจากอาการไม่ดีมาสองสามวันนะคะวันนี้สดชื่นขึ้นมาแล้วค่ะทุกคนมาอวยพรได้แล้วนะคะ